ใครที่กำลังมองหาเลื่อยวงเดือนไร้สาย แนะนำเป็นตัวนี้เลย Total 20 โวลต์รุ่น TSLI 1402 ขนาด 5 นิ้วครึ่ง สามารถปรับความลึกของการตัดได้ที่ 50 มิลหรือ 2 นิ้ว ปรับองศาการตัดได้ที่ 0 ถึง 45 องศา ความเร็วรอบอยู่ที่ 6,300 รอบต่อนาที ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะคะ ตัวเครื่องเบาจับถนัดมือ ใช้งานได้สะดวกไม่ต้องลากสายไฟให้เกะกะ ตัวนี้เสียงไม่ดังจนเกินไปนะคะ เลื่อยวงเดือนรุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับช่างไม้ เครื่องเปล่าอยู่ที่ 1,700 บาท ราคาครบชุดอยู่ที่ 3,900 บาท ได้แบตเตอรี่ 4 แอมป์ 1 ก้อน แท่นชาร์จ 1 อัน ตัวเครื่อง 1 ตัว และสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยู่ในหาดใหญ่หรือละแวกใกล้เคียง สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านแอทโฮมศิริโภคาถนนพลพิชัย อยู่ติดกับปั๊มคาเทค และพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน สามารถกดลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ